สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox Map Find the Marker กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนหา cornbread marker มากดตรงนี้กด วิธีหา cornbread marker ง่ายๆ คือจะต้องกดปุ่มให้ครบ ปุ่มแรกอยู่หลัง ไอ้นี่อยู่หลังเรียกว่าอะไรนะ เครื่องดนตรี ปุ่มที่สองจะอยู่ตรงนี้ กูแหลกแหลกแหลกเซิร์ฟเวอร์นี้ ปุ่มที่สองให้เราขึ้นไปบนนี้ นี่จะเจอขนมปังหนึ่งอัน ให้เรากระมาทางนี้โอ๊ะ จะมองไม่ ใช้ชิปเปิดเอาชิปล็อกออก ให้เรามาตรงนี้อุ๊ยเกือบถึงเกือบถึง นี่ปุ่มที่สอง อยู่นี้ ปุ่มที่สามอยู่ในโรงงาน โรงน้ำ โอ้ นี่จะอยู่ตรงนี้ ปุ่มที่สี่จะอยู่ ตรงต้นไม้ ต้นนี้ ปุ่มที่ห้าจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเจอ ตรงนี้ปุ๊บมันจะอยู่ ตรงนี้ ให้เรากดเสร็จปุ๊บถ้าใครกดถูก มันจะมีประตูมิติตรงนี้ เห็นไหม ปกติไม่มี ต้องเริ่มจากสีฟ้า สีส้มต้องกดให้ดูต้องกดจากสีฟ้า สีส้ม สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลือง ถ้าเกิดกดผิดก็จะไม่มีประตูมิติ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ บาย